เวลาที่ท่านจะสะดับปฏิบัทางกาท่านบุษดาจงอย่าลืมว่าสำนักตัวท่านให้มีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะต้องตายความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงจ้องจำไว้ถึงให้ถึงที่สุดหรือว่าจำไว้ทุกวันลืมตาขึ้นมาเช้ามีความรู้สึกว่าเสมอ ว่าเราอาจจะไม่ด้กินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายถ้าเราตายเร็วก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิมีนรกละเปรดเป็นต้นถ้าก่อนจะตายถ้าเราทำความดีนั่นก็เรื่องที่รายฟังต่อไปข้างหน้าในด้านวิมานละวัตถุ จะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บริสุทธิ์มีความสุขถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วเป็นเทวดาเมื่อก็นางเปรตทั้งสองนั้นท่านจงตั้งใจไว้ว่าโลกเป็นทุกข์กายเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากตัณหาคือความทยานอยากถ้าเราทำลายตามตัณหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกข์ตัณหาจุดไหนที่เราจะมองกันขึ้นหนึ่งจุด หลงไหลไฝ่ฝันเป็นในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนื่อในกามารมณ์อยากได้ในสิ่งนี้เรียกว่าตัณหาเป็นทุกข์มีความโลภความอยากได้อยากร่ำร,ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตนถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าโลภอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคนอื่น ถ้าเป็นประโยคาวจรก็ชื่อว่ามีจิตติดจะมีจิตติดอยู่ในลาบแม้จะหามันได้โดยชอบธรรมจะจิตจิตมันติดอยู่ในลาบนั้นนั้นก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้เป็นคนที่สิ้นความดีหาความดีไม่ได้และก็ความอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากเพียบบาท อยากเด่นอยากดีอยากเด่นติดอยู่ในโลกกรรมแล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ปว่วยคิดว่าเราไม่ตายมีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรหมีหารสีไม่มีการเสียสละรวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิด มันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพัพรลากจากของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดีจนน้อมจิตไปถึงคําสั่งสอนขององอมสมเด็จปะชินสีในมหาสติปัฏฐานาสูตรเมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงศักวาเห็นจิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้นแต่ว่าเราเห็นอะไรละ่ะ ห็นร่างกายเขางบุคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่นเราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลกเป็นอันบ่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกสิ่งที่เราต้องการคือนิพนานนิพันธ์หาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้วทรงอารมณ์จิตไว้ยอย่างนี้ไม่ชาดดวงจิตของท่านเกลียวผ่องใสเหมือนแก้วเวลาตายแล้วก็ไปนิพพานไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านอันหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไปเสมอแล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่เนื่องในการปิตจะดังดอภินิวรห้าเบการคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกคือคำภาวนาความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต่อสู้จริงๆก็ไม่มีแล้วก็ไม่เป็นของยาก ดูปฏิบัาของท่านผู้เท่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้งฟังแล้วฟังปฏิบัติตามท่านทําได้เราก็ทําได้ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้นี่มาฟังปฏิบทาของท่านต่อไปโดยย่อท่านกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้สุสัญญาเห็นกะดุกลอยมาแล้วก็พิจารณา เห็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูกก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจชืจถ้าจิตทรงชานสี่เป็นนั้นว่าสุภกรรมฐานนี่เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจรารณาจิตจะทรงย็นได้อย่างสูงแค่ปฐมฌาน mm. เขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาด เราก็เอาปฐมวิชานมาทำฌานทั้งแบบสบ,สบายๆทั้งฌานสีท่ท่านบูเท่าท่านลอยฟังว่าท่านจับเอาก้าสุทั้งหมดมาได้อธิกังประตูคนลังปฏิคนหลังแล้วท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบจับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนไม่ขึ้นแบบไหนมันพองแบบไหน ท่านทำเป็นชาญสีได้หมดทุกกสณาทุกาศสิบอย่างจิตใจทรงตัวเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมดเห็นว่า,าตูุท่าต่างๆมีสภาพเป็นโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงดงามแต่ได้ว่าเวลานั้นเป็นเรื่องขขาสมถภาวนา ด้่ความรู้สึกในระหว่างเทเพศมันก็ไม่มีเห็นคนคนเน่าเห็นสัตว์สัตว์เน่าเห็นคนเป็นกันดุเห็นสัตว์เป็นกันดุมีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไปได้วิปัสสนาอย่างสูงมัวเล่งแค่สมถะภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นเห็นมัน่ากเกลียดเห็นว่าโสโครกนี่เป็นสมถะภาวนา ถ้าเป็นมิปัสสนาภาวน,นาต้องพิจารณาถึงความเสื่อมโทรงของร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปทีละน้อยดน้อยแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์มิปัสสนายาน,นท่านมีนิดหน่อยเล่นเฉพาะสมถะภ,ภาวน,นาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิด ตามบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปัสนาชีวิลานั้นความจริงพระอาจารย์คือหลวงพ่อปายก็สอนบอกวิปัสนาแต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียวถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆถ้าไม่ได้ยอมตายซะดีกว่าขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสำหรับท่านท่านบันทึกท่านบอกอย่างนั้น รู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมากในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐานแล่นก็มีวิปาาัสนาญาณวิปัสนาญาณเจือปนนิดหน่อยการการชานเสื่อมสิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิดนั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามสตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรีเขาจะเข้ามาบลาฟบัลลมได้เหตุต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ในฉันถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วยดีไม่ดีก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวังแม้ก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคำป่อยอทั้งหลเรานั่นคำชักชวนความดีของเรามันจะด้วนชาญจะสลายตัวท่านตามบันทึกของท่านบุเา่าบอกว่มากันหลายแบบคนมากันหลายฐานะนีกว่าทุกอย่าง ความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูงมากันทุกแบบท่านก็เฉยเจอมายังไงก็ช่างแต่เมอโผล่หน้าเขามาทั้งเอาความพังคือใบร่างกายเนา่าเขามาตั้งไว้เป็นสุปสัญญาจึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่าคนหน้าโง่อย่างนี้ไม่นะไม่เคยไม่ไม่เคยพบ พระสตรีนางนั่นสมัยนั่นเธอยังมีอายุไล่เรียกกับท่านเป็นสาวพระท่านก็กําลังเป็นหนุม่มถ้ามีเงินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบสิบ,สบล้านเอาทั้งร่างกายเอาทั้งทรัพย์สินท่านไหลายเข้ามาล่อท่านก็ไม่อยู่เอาหูเป็นนาตาไปไร่เขาพูดทางนี้ถึงกับไปทางโน้นเขาพูดทางโน้นก็ทํา,ทา,าทเป็นทางนี้ทําไม่รู้ไม่ชี้เสีย เขาพูดมาน้อมาเลยได้ของความรักระหว่างเพศทั้งแกล้งทํเป็นไม่เข้าใจแต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณหนึ่งปีเป็นอันว่าราชสีไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหนูหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าท้านว่าอย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บในที่สุดเธอก็เบื่อนายถอยไปเอง แต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทนท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำการสุปรปสัญญาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดท่านก็ชนะท่านชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้นความสำคัญ ในความรักไม่มีทําให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอนาคาม,มีเป็นเรื่องของชานโลกีเท่านั้นท่านคุยฟังว่าเจ้าชานโลกีเนี่ยแม้มันต้องระวังมันจริงๆเผลอไม่ได้เผลอไม่ไลายอารมณ์แวบเข้ามาทุกทีแต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มัน เป็นนั้นว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้มาตูคามผู้เป็นศัตรูกับอสุภกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเองในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อยนีเสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลาคนนี้หมดไปคนใหม่พลูคนมาคนนั้นหมดไปคนนี้พลู้นมามีลีลาด้วยแบบการแท้ปงปวงท่ารมธรรมดาแล้วทนไม่ไหว แต่ท่านก็เลยมัดการณ์ชานแนวสุภกมรฐานหนักขึ้นยิ่งมีคนมากมาเท่าไรเมื่อคนแยกขึ้นกุติจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่พิจารณาทราบภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมดเป็นอันว่าท่านชนะเมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มคืองหอภปาน เมื่อเห็นหน้าท่านเข้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลยท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานว่าชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริงการชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้นเรียกว่าเรากอดคอเสือไม่ให้เสือกัดระวังกําลังชานถทาพลาดมาอะไรเสือเมื่อนั้นเสือกัดตายเมื่อนั้น แล้วหลวงพ่อไปก็สั่งว่าจงอย่าประมาทกรรมาฐานกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทํากรรมาฐานกองอื่นต่อไปต้องใช้กรรมาฐานกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวียก่อนจงอย่าทิ้งของเก่าอย่าอย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อนเมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแลวจึงจับของใหม่ต่อไป แล้วท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้นี่พระอาจารย์ชั้นท่านดีท่านบอกอย่างนั้นถต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่าอาตมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือก็ขอตอบคําเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทำมาอย่างนั้นแต่มาไม่ขอวัดรอยท่านจะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้นจะไม่จี้จุดเฉพาะเว้นไว้แดีว่าท่านใดถ้ามีความสามารถจะตัดสังโยน์ได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเป็นนิิตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสู์สวัสดิโสภะมาฟังปฏิบัติาของท่านพุทเท่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักรัดๆัดจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อลวงพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้นว่ากรรมฐานเก่าจะเกิดท่านก็ระงับธรรมปีติต้องระวังให้ดี คำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นมาไรการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏเพน,นั้นข้อนี้ขำบัญดาแตาพุทธบริษัททุกท่านต้องระวังมเมื่อกนำมาเสกายครูบาอาจารย์กลับมาที่ของตนอย่าลืมว่าท่านพูน้นี้ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลา คือคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มีท่านพอใจเมื่อไรก็มาน,นั้นแหละท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งเครียกขัดสมาธิท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม่ได้านั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเป็นสมาธิจะดูอะไรสักอ,อย่างในสมัยที่มีความ ช่ำชองในอสุภกรรมฐานท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภเสียหมดอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามมันมีความสกปรปกเป็นภ้าพื้นแม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสุกปรปกไว้ไสีสันวัณณะทั้งหลายนี่มันมาจากความสปปกปกสิ่งที่เข้ามาแปดเพื่อนมันเป็นของสุกปรปกเนื้อได้ที่เขานำมามันก็เป็นเนื้อได้ที่มาจาก ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายฝ้ายมันต้องมีพืชพันธุ์มาจากวัตถุท่ายคือปุ๋ยที่สกปรกท่านเห็นแบบสุเปรรมฐานไปหมด่านก็เชี่ยงสบายแต่อย่าลืมชานโลกีพังง่ายเมื่อระงับกำลังใจก็กลับมาที่นอนเล่นนอนเล่นแบบสบายๆพอใจสบายก็จับอสุภสัญญา คือจับอนาปานุสติพอทรงตัวพอจับพับเป็นกอทรงตัวแล้วเสียเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีจากนั้นอธิกังประตุลังกันดูกก็ปลายกฏท่านก็กำหนดกดันโดกว่าเป็นของไม่ดีมาตอนนี้ท่าบอกมีอารมณ์เคริ้มนิดอารมณ์เคริ้มไปนิดจิตพลาดจาก,กระโดกเผลอมีสภาพมันหลับผู้ประจุดหนึ่ง นั่นเป็นอาการของกรรมฐานเดิมสลายตัวหายไปเพราะกรรมฐานของใหม่จะปรากฏเมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีสภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่งชั่วขณะไปเดียวเดียวจิตก็สว่างพลงขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึ้นในเบื้องหน้า คราวนี้ท่านไม่รอแล้วเพราะเป็นผู้ชำนาญในชุดเป็นผู้ชนานาญในวิสุทธิมรรคความจริงลูกศิษย์ของลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจริงเอาจังเขา,าม,มีความชํานาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมดพอดวงไฟปลายกดขึ้นท่านก็จับเตโชกสินจับเตโชกสินอยู่พักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณสองโมเสร ตามเวลาที่ท่านเขียนไว้ท่านบอกเห็นแสงไฟแปรกฏก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินังดูแสงไฟเพระจ,จิตเป็นชานสี่อยู่แล้วเป็นของไม่ยากแสงไฟก็ปรากฏชัดมันก็ลุกท่วมมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีเกลือบจะเต็มท้องอากาศท่านก็ทราบว่านี่เป็นอุกหานนิมิตใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานานักเวลาผ่านไปประมาณสักสิบนาทีไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแก่ท่านกัภาวนาจิตจับภาพมันทรงตัวเสรแล้วนี่เพราะสุปกกรรมฐานเป็นฌานสีอะไรไมันก็ไม่ยาก แสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กๆน้อยเป็นขาวจากขาวทั้งหมดเป็นประกายพลิกเป็นอัปนามสมาธิเชื่อขนาดเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกระสินทรงฌานสีอันนี้เป็นของเก่าท่านบอกว่ากสิณเป็นฌานสีที่เขาเล่นกระสิณเตโชกสิณอยู่อย่างนี้ ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่อาว่ากันเจ็ดวันให้มันช่ำใจนึกมาเวลาไหนก็แม่แต่ขณะดเดินไปเป็นธรบาตินึกถึงภาพกระสิงก็ปรากฏชัดเป็นประกายพึกแจ่มใสจะไปอับน้ำท่านน้ำท่าน้้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกันเวลานั่งอยู่อย่างนั่งก็หลีกจากเพื่อนที่เขาคุยกันมาห่างมานิดหนึ่ง ตาไม่หลับตาลืมใจจับภาพกระสินภาพกระสินก็ปรากฏชัดมีความช่ำบังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้เมื่อท่านเล่นกระสินกองเดิมจนชำนาญได้ถึงชาญสี่ทรงได้ตามเวลาภายในเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไล่เบี้ยกระสินทั้งหมด เอกสินปฐวีกสินเตเตโชกสินเป็นการท่งตัวแล้วนะแล้วก็ะสิปฐวีกสินวาโยกสินอาปกสินโลหิตกสินปิตกกสินเนรกสินโอทากสินอาโลกสินอากายกสินกสินทั้งหมดอีกเก้ากองเสร็จภายในหนึ่งเดือน เมื่อเสร็จภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ต้งคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัติทิ้งไว้ก่อนเรามาว่าสมาบัติแบกกันก่อนดีกว่าจะได้เป็นทนุน ถ้าบังเอิญแตกกินเลสเป็นสมุเทเฉตมาหันเมื่อไรเพราะอาศัยสมาบัติแปดเป็นเป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันตปฏิสัมมิทายานฉะนั้นท่านจึงจับกสิณกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวแล้วเพิกกสิณนั้นแล้วจับอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ หากินจัญญายตนะพิจารณาเห็น,หนว่าโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือในวสัญญาณาสัญญายตนะท่านว่าอีนี่ทํายากหน่อยสามอย่างนั่งกล้วยๆทั้งนั้นจับแผลเดียววันเดียวคําว่าวันนี้ไม่ได้เต็มวันพอเดียวเดียวก็รมท่งตัวสำหรับวันในว่าสัญญานาสัญญายตนะชักจะโยงยุ่งสังนิด พราะคำว่าเนสัญญานาสัญญาเจตนะมีสัญญาทำเหมือนคนไม่มีสัญญาสัญญาแปลว่าความจําความจํามีอยู่ทำว่าเป็นคนไม่มีความจําใครเขาด่าก็แกล้งไม่รู้ทําใจเฉยเหมือนกับสังขารุปีขายานใครเขาชมก็ไม่สนใจมันจะหนาวมากมีผ้าน้อยก็ปล่อยมัน หนาวแค่ไรก็ช่างมันทําให้คนไม่หนาวเอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลามันจะร้อยใจกเกินไปก็ใหม่สนใจอย่าจะร้อนก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลกร้อนเท่านี้ไม่สําคัญตายลงนรกร้อนกว่านี้ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศตัวตัวเป็นศัตรูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สําคัญ เป็นอันวาเห็นหน้าคนก็ทักไทยปราศัยกันตามปกติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจตามสมบายของเขาเราเท่านั้นไป็ผู้ทําจิตให้ดีแล้วมันหมดเรื่องท่านบอกว่าท่านปลุกปล้ำกันในวสนาญานานาสัญญาเจตนะจริงๆมาประมาณสิบห้าวันถึงชนะแน่นอนสามารถทรงกําลังจิตได้เป็นปกติคราวนี้ก็เล่นชาน จากชานที่แปดที่เจ็ดที่หกที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งไล่ชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้เหมือนคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่ไม่เลือกเวลาว่ามันยังคลองอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือน ว่าหนึ่งเดือนนี่จะไม่เอาดีทางไหนย,ย่าวดีในทานชาตานเล่นชานเข้าชานตามลําดับชานและเข้าชานสลับชานคือเข้าชานที่หนึ่งเดินเข้าชานที่แปดออกชานที่แปดเข้าชานที่สองออกชานที่สองเข้าชานที่สี่ออกชานที่สี่เข้าชานที่เจ็ดว่ากันสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่องเมื่อคล่องตัวดีแล้วมีอารมณ์ท่งตัว ก็ชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติแปดเมื่อคล่องในสมาบัติแปดก็มีความอิ่มใจคิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ถ้าเราสามารถตัดก,กิเลสให้เป็นสมุทเปรบารเราก็จะเป็นพระหลานปริสัมมิทายานตามที่เราคิดไว้ในเบื้องต้นสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังจะกายตามปกติตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอธัธยาศัยจงใช้กำลังใจอย่างท่านโูเท่าผลที่เพึงปรารถนาจะสมหวังก็ท่านโดยการท่องปรองสวสดี